ป่ากลางเมือง เริ่มมาจากแนวความคิดของ การปลูกพืชผักปลอดสารพิษไว้กินเองเพื่อสุขภาพอันดีของเจ้าตัว ป่ากลางเมืองข้อดีก็คือ วัตถุดิบพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้ มันจะสดจริง ในตำราก็คือความสดจริงๆเนี่ยมันจะช่วยให้อาหารอร่อยขึ้น แล้วก็มีประโยชน์มากขึ้น ผักสดบางอย่างมันจะวิตามินซีก็ยังมีค่ายังมากขึ้น สดๆความสดเนี่ย อย่างมะม่วงอย่างไผ่เนี่ยเหมือนกัน ที่ตามภาพเนี่ยคือไผ่หวานพันธุ์ที่กินดิบได้สายพันธุ์ ก็คือเอามาจากเมืองเลยบ้าง แล้วก็ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตบ้าง ข้อดีของไผ่หวานที่กินดิบได้ก็คือ ถ้าเราไปตัดมาสดใหม่แล้วมาสับ มาสับแล้วตำส้มตำเลย หรือสับแล้วกินเป็นผักแก้ม หรือสับแล้วผัดได้เลย ในตำราเขาว่ามันไม่มีไซยาไนด์มันกินแล้วไม่ปวดข้อ มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง อย่างขนุนเนี่ย ขนุนในป่าที่ ในป่าในสวนป่ากลางเมืองที่สด สดจริงๆ ถ้าเราไปเก็บที่สุกคาต้นจริงๆ มาเก็บจริงๆ ในวันที่มันสุกวันแรกที่สุกที่หอม มันจะกรอบ มันจะอร่อย มันจะหวานมาก คนเมืองส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ ชิมรสชาติความสดความใหม่ ถ้าไม่ได้มีสวนมีต้นของตนเอง ใน เหตุนี้ในปัจจุบันเนี้ยเราพูดถึงความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางอาหารก็คือณตอนเนี้ยณ เมษายนพฤษภา ณวันนี้วันที่ 30 เมษายน ปี 2564 ตอนเนี้ยเรามีสถานการณ์โควิดระบาด อย่างน้าค่อมตลกดังก็กำลัง ก็เสียชีวิตจากโควิดระบาด ตอนนี้ หลายๆคนเพื่อกันตัวเองแล้วก็เพื่อ นโยบายสาธารณะเราก็จะ อยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติเนี่ยณหน่อตอนเนี้ยก็คือหน่อสดในกลางเดือนเมษา คือหน่อต้นฤดูหน่อแล้งมะนาวสดๆจากไร่ พอเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยบ้านสวนบ้านป่าอย่างเงี้ยถ้าเรารู้จักทำกิน รู้จักหาอาหารมากิน เราก็แทบจะไม่ต้องออกตลาดแทบไม่ต้องออกไป เจอโควิดในตลาด ได้มากมายสักเท่าไหร่ ถ้าเรายังกินหมูอยู่เราก็ซื้อหมูมาสต็อกซื้อหมูมาแช่แข็งไว้แล้วก็หาผัก สด ในสวนมาทำกับข้าวกินเองได้ ก็ ในความสดของผักอะมันจริงๆแค่ใส่เกลือก็เกลืออย่างเดียวก็อร่อยแล้วถ้าผักผลไม้นั้นมันสดจริง ก็คนบ้านป่าจะรู้จะเข้าใจ